มาซื้อของแต่เช้าเลยนะครับเช้าหรือสายวะเนี่ย นี่ไปหกร้อยสิบบาททอน ได้ครับเปลี่ยนได้เลย <laughs> เอา เท่ากันทอนสามร้อยเก้าสิบนะครับลองนับก่อนนะ นี่ครับลองซื้อได้ หลายอย่างเลยนะครับคาบูนะครับปลอกมือ นะครับแล้วก็พวกสเตอร์นะครับเดี๋ยวหาอะไรแถมแป๊บนึงนี้ หาอะไรแถมหาอะไรแถม มีสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ อ่ะนี่เป็นยางรองจุ๊บอ่ะไปกุญแจ อ่ะลูกอมไปเนี่ยแถมนะครับอ่ะหยิบเลยหนู ไปแบ่งกัน ไปขอบคุณครับ ไปเอาไปครับมาซื้อ แต่เช้า เปิดร้านนะครับวันนี้อยู่ร้านนะครับใครสนใจมาได้เลยนะครับผมอยู่ร้านวันนี้ ปกติมาจะเจอเด็กๆนะครับ ไปน้องไปแล้ว นี่ ดูดิไปแล้วไปแล้วไปแล้ว